นะคะอ่ามาวันนี้จะมาท่องอคำศัพท์กันอันนี้ไม่ใช่นะนี่คือค,อคาดผมนะคะเป็น hairband เนาะแต่กูเองเอามาไว้ที่คอเฉยเพื่อความเท่เล็กน้อยอ่ามาคำศัพท์คำแรกวันนี้คำว่าซื่อซื่อสวนสัตว์แปลว่าสวนสัตว์ไหนกดสิแซดแตบิลโอสูสวนสัตว์สุดยอดคำที่สองคำว่าชอ็ชอ,ชอปช็อปช็อปหมายถึงช้อปปิ้งอะไรเงี้ยช้อปปิ้งก็คือ S H O P Shop แ <Shop. S 1> ปลว่าร้านค้าร้านค้านะโอเคคำที่สามมีการกระซิบกันเล็กน้อยอันนี้บอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะ <c oughs> อ่ะคำที่สามคำว่า p a ก k อ a r k แปลว่า P A e R K horses, her, CR พอกสวนสาธารณะคำที่สี Buddhism. ่คำว่า BANK เวลาหมาไปไหนไปแบงคไปแบงค์คำนี้แหละ BANK แปลว่า B A N K แบงค์ธนาคารคำที่ห้าคำว่า TEMPLE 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 แปลว่า T E M P L E TEMPLE วัด อ่าวัดไหนขราวนี้ขอทวนก่อนทวนอันนี้ออกแอคเซนที่สุดยอดเลยนะคำแรกคำว่าื o อสวนสัตว์สวนสัตว์คำที่สองคำว่า shop ร้านค้าคำที่สามาว่า park สวนสาธารณะอ่าคำที่สี่คำว่า bank bank ก็คือธนาคารคำที่ห้าคำว่า temple วัดวัดนะอ่าต่อไปต่อไปกรล๊งจะพูดภาษาอังกฤษบ้างแล้วไอ้พูดภาษาไทยเอ๊ะใช่ไหมใช่ คำแรกคำว่าสวนสัตว์ไอแอนต้องพูดภาษาอังกฤษสิเคยพูดภาษาไอพูดภาษาอังกฤษเคยพูดภาษาไทยคราวนี้โอเคไหมคำแรกคําว่าสวนสาธารณะเอไม่ใช่สวนสัตว์สวนสัตว์ z w o z o สไหนพูดดังๆสิซ w o zoo z w o zoo สวนสัตว์คำที่สองคำว่าร้านค้าร้านค้าช็อปช็อป shop ร้านค้า สะกดสิ S H O P ชอบร้านค้าคำศัพท์คำที่สามคำว่าสวนสาธารณะสวนสาธารณะ P A R K พอดพอดส<อ>วนสาธารนณะอ่าคำศัพท์คำที่สี่คำว่าธนาคาร B A N K อ่านว่าแบงค์แบงค์ธนาคารคำสุดท้ายคำที่ห้าแปลว่าวัด T E M P L E เทมเพล์วัดอ่าโอเคครบยังยากไหมไม่ยากแสดงว่าวันนี้ง่ายนะฉะนั้นวันนี้ยากเหมือนกันนะคำคำนี้ยากคำว่าช็อปใช่ไหมยากเนาะช็อปว่าร้านค้าไม่ใช่คำนี้ล่าคคำว่าเทมเพลป่ะคำว่าเทมเพลคือคำว่าวัดนั่นเองแบบมันยากนึงก็ง่ายๆแบบจะไปไหนเราพยายามผัดผู้ภาษาใครคำอังกฤษคำด้วยเรด้วยจ,จำได้เว้ยเบมา,มาผมจึงกระซึกกระซึ่ง ออกมากระเซาะกระเซาะโอเคชนะวันนี้เป็นอะไรนะเป็นเมนูซ่าเมนูซ่าคืออะไรอ่ะผมเป็นงูอ๋อเป็นงูเหรอหาว่ามาเป็นงูเหรอบอกมาเป็นสเนกไม่ใช่มันเป็นผมหยัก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 ด้วยโอเคงั้นไปก่อนแล้วนะบายบายก่อนบายบายเลยยังอะไรนะ เด็กคนนี้ใช่แล้วโอเคงั้นวันนี้บ๊ายบายค่ะ เรรียย้อลงไปกินข้าวอาบน้ำอุนนะอ้ยต้องอาบนนะ้ำก่อนแล้วค่อยกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนให้เรเลยนะคะเพื่อน